เสื้อปอกอ่ะทำไมปอกอ่ะ
อ๋อไม่มีตังค์ซื้อเสื้อทองครับเลย
<laughs>
ใช้เสื้อปอกเอา
อ้าว
<laughs> ด้วยหน้าตาผมนะถ้ามันไม่ยิ้มบางคนเงี้ยเขาก็
<laughs> อ๋อ
คิดว่าเราโหดน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องทำแอปแบลหน่อยนึง
โอ้ย ดุมาก ช่อง 2T MotoBike นะครับอยู่ในบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าสายคาวานะเพราะว่ามีแต่คาวา คาวาซากิไม่ว่าจะเป็นเซอร์นั่นนี่นั่นนี่ทุกแนวทุกแนวจริงๆทุกแนวจริงๆ แล้วก็แผ่นกล้องมาทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายทักทายอันนี้ ถ้าใครอยู่วงการนี้น่าจะรู้จักกันดีนะฮะใครแนะนำตัวเนี่ยพี่
อ๋อผมเข้าเอง
เขาไงจะใครล่ะใช่ไหมประมาณนี้
เพย์บอยร้อยลักครับ
โอเค อันนี้ผมมาเที่ยวหาพี่ผมตั้งใจมาเที่ยวหานะเพราะว่าเห็นหลายๆทริปอะรู้สึกแบบโอ้ย FC เขาเยอะ2คือเขาเข้าตาหลายๆอย่างเข้าตาในเรื่องการขับขี่ด้วยการแต่งตัวด้วยหลายๆอย่างนะฮะไลฟ์สไตล์
บ้าได้ลูกบ้าพี่
อ๋อได้ลูกบ้า
ได้ลูกบ้า บ้าบ้าบออะไรเงี้ย
ว่าไปถ้าคนขี่บ้าแล้วรถนี่ step ไหนผมอยากทราบใช่
รถมันก็ต้องอึดๆหน่อยฮะทนมือทนตีนหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
จริงเหรอ นั่นแสดงว่าเป็นคนที่ขี่โหดมาก
<laughs> ครับ
พาไปรู้จักกับรถพี่ได้ไหมไหนๆก็
ได้ครับ
เชิญเลยฮะเชิญนำหน่อยครับ โอ้โห
ของ
อันนี้
ผมมันก็จะประมาณนี้พี่
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยพี่
อยู่ที่สะพานเจษฎาร้านช่างเต๋อ
อ๋อ
เต้าหู้
ทุกๆคันส่วนใหญ่ทำแต่คาวาใช่ไหมฮะ
ครับ เนี่ยรถผมจะสภาพแย่กว่าชาวบ้านเขาหน่อย
เฮ้ยก็ไม่แย่นะฮะ
<laughs> มันก็แย่อยู่นะ
โอ้ยดิบๆเขาเรียกว่าดิบๆมากกว่า
งานดิบครับ
โอ้ยเน้นใช้งานใช้คำนี้ดีกว่า
ครับเน้นใช้งานผม
คันนี้เป็นรุ่นอะไรฮะ
Serpico ครับ
Serpico เชิญ present แล้วอันนี้ก็ประมาณนี้
Serpico
โอ้ข้างในก็ไม่ธรรมดานะดูแล้วอ่ะ
ครับ
มีคานมีการแบบไล่บ่มไล่เบาไหมฮะคันนี้
มีครับ เลาะบ้างนิดหน่อยข้างในด้านในครับ
ล้อด้านในเหรออ๋อด้านในที่ว่าไปเจาะไปเลย
ครับ เลาะด้านใน
พี่เขาเองหลายๆคนอยากรู้จักรถไงก็เลยพามารู้จักซะหน่อยสำหรับ Serpico คันนี้ซึ่งไปหลายทริปหรือยังฮะ
หลายทริปแล้วครับคันนี้
จริงเหรอฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่ทริปล่าสุดนี้ไปที่ไหนมา
ส่วนใหญ่ไองานในเนี่ยช่วยบ้านไฟไหม้ครับ
อ๋อ
ช่วยบ้านไฟไหม้ที่อยุธยาครับ
ครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
แล้วก็วัดเขาดิน
อ่ะฮะสายบุญแล้วนะเนี่ยที่ฟังมาเนี่ย
ครับ
ต่อที่รถแล้วกันคันนี้ทำอะไรบ้างฮะรู้สึกว่า
ครับ ก็มีหลีดมีขบู
วีฟอร์ส
ครับ
หัวใจใช่ไหมฮะ
แล้วก็เสื้อปอก
เสื้อปอกอ่ะทำไมปอกอ่ะ
อ๋อไม่มีตังค์ซื้อเสื้อทองครับเลยใช้เสื้อปอกเอา
อ้าว โอ้ยงี้แซงเขาได้อยู่ใช่ไหมพี่
ได้อยู่ครับ
เฮ้ย
ขี่ต้องลองไปถามคนในทริปดูว่าวิ่งเป็นยังไง
โอ้โหเสื้อปอกนะ
<laughs> เสื้อปอกครับวิ่งได้
บางคนบอกว่าอะไรก็ต้องเบิกแท้เบิกใหม่เบิกใหม่เดียวไม่จำเป็นใช่ไหม่
ไม จำเป็นครับไม่จำเป็นอยู่ที่ทุน
ไม่จำเป็นเลย
น้อยเราก็ต้องใช้เสื้อปอกเอาครับ
เอ้ยสายประหยัด อันนี้ก็บ่งบอกถึง
ล่องรอยล่องรอยครับล่องรอย
ร่องรอยประสบการณ์
ล่องรอยการต่อสู้ครับ
<laughs> โอ้ก็มีบ้างซึ่งก็เอาลงสนามด้วยใช่ไหม
ก็มีเอาไปแว้นเอาไปอะไรเงี้ยพี่
ภายในก็เป็นลูกอะไรถ่วงหรือด้านนี้ไหมฮะมีไหม
ถ่วงทำถ่วงมา
อ๋อ59ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ช่างเต๋อเป็นคนทำให้ฮะ
อ๋อช่างเต๋อที่เป็นเจ้าของอู่นี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ซึ่งก็ทำเยอะเนาะหลายคันเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นท่อน้าแดง อ่ะตัดไปที่คนต่อผมขอถามหน่อยถามจริงๆทำไมถึงเวลาไปทริปแบบพี่ชอบแบบแต่ง ตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดว่าไง คน
ก็เนี่ยเหมือนแบบเป็นให้เพื่อนเขาเฮฮาอะไรเงี้ยสร้างสีสันอะไรเงี้ย
ยังไงบ้าง
สนุกสนานอะไรกันไปเงี้ยพี่
จริงครับมันสีสันเนาะ
ไม่ขำขันเพราะบางคนเขาก็หน้าด้วยหน้าตาผมนะแล้วมันไม่ยิ้มบางคนเงี้ยเขาก็
<laughs> อ๋อ
คิดว่าเราโหดน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องทำแอปแบลหน่อยหนึ่ง
มีเด็กกลัวไหม
<laughs> กลัวอยู่ครับบางคนเขากลัวบางทีเขาทักมาบอกโอ้ยไม่กล้าคุยกับพี่เลยอะไรเงี้ยแล้วพี่ดุ
<laughs> โอ้ ตัวจริงเขาน่ารักนะเขาแบบ friendly มากก็ใครอยากเจออยากถ่ายรูปก็ยินดีใช่ไหม
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ถ่ายได้หมดทุกอย่าง
บอกได้เลยครับ
น่าสุดยอดนะฮะ อันนี้ก็พร้อมที่จะออกทริปทั่วๆไปละ
พร้อมนี่เตรียมไป น้ำไม่อาบ78นี้อยู่ครับ
น้ำไม่อาบมันคือทริปอะไรฮะ
ภูทับเบิกครับของเมลายครับ
ภูทับเบิกอ๋อ มันหนาวใช่ไหม
ที่นู่นโดยมากไปแล้วมันไม่อาบน้ำกันก็เลยตั้งชื่อทริปไม่อาบน้ำ
ถึง <laughs> โอ้ย ใครอาบก็แปลกอะผมว่าหนาวซะขนาดนั้นนะฮะก็ฝากทริปฝากอะไรกันไว้ด้วยนะส่วนนี้ก็เป็นรอบๆคันประมาณนี้นี่
<laughs> ครับ
ตามชื่อนะฮะผู้สนับสนุนในการทำรถในครั้งนี้ อ๋อประมาณนี้ นี่คือไล่เบาหมดเลยเนี่ยผมว่าเนี่ย
ครับไล่เบาเพราะน้ำหนักเราเยอะอะเราก็เลยต้องทำรถมันประมาณนี้แหละครับ
ใช่ครับใช่ ครับผม แต่ก็ดูโอเคเนี่ย อันนี้โช้คนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่
ไม่ค่อยมีอะไรเทพผม
แต่ว่าพวกเบรกพวกอะไรก็เอาอยู่
เอาอยู่เอาอยู่ครับ
ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่อะไรแต่ละอย่างนะฮะไหนๆก็ไหนมาละผมอยากฟังเสียงคันเนี้ยสตาร์ทผมฟังหน่อยได้ไหม
ครับ มันต้องเข็นกระตุกเลย
เอาต้องเข็นกระตุกเหรอผมยกเดี๋ยวผมดันล้อให้ไหม
ทีเดียวติดแล้ว
ติดแน่นอนใช่ไหมบึ๊บ
คันนี้ง่ายพี่คันนี้อันนี้คันนี้ง่ายครับติดง่าย
ติดง่ายอันนี้ก็พวกพี่ๆในร้านนะมานั่งเชียร์กันเต็มเลย
อุ้ยมันลื่น
โอ้ผมลำบากพี่เขาไม่ได้ ได้ไหมพี่ โอ้โหดูแล้วว่า มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห ก่อนอื่นเลยพี่เขา อย่าเพิ่งไปไหนอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน ผมอยากจะถามว่า แล้วการที่ ใช่จะแข่งจะออกตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่มีวิธีการไหม แบบ
การเวลาออกอะไร
ใช่การออกบอกน้องๆเขาหน่อย
มันก็มีอยู่เทคนิคอยู่บ้างนิดหน่อยครับคือฟังการฟังเสียงรอบเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วการเบิ้ลไล่รอบ
ครับ
เพื่อให้เราออกไปให้มันเนียน
ให้วาล์วมันเปิดด้วยใช่ไหม
คือมันอยู่ที่แบบความรู้สึกเราด้วย
อ๋อนี่คือประสบการณ์ล้วนๆ
ครับเพราะถ้าอย่างคนไม่เคยขี่มันจะไล่รอบมันไม่รู้ไงบางคนขี่ได้แต่ออกตัวไม่ได้
ที่เคยเผชิญมา ครับ อ๋อมีเยอะเนาะ
ครับ
ถ้าจะฝึกก็แนะนำไปฝึกในสนามเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเคฮะ
ผมควรไปหาในสนามฝึก
โอเคครับอันนี้ทางพี่เขาก็แนะนำน้องๆนะฮะประมาณนี้นะครับ เบิ้ลได้ไหมพี่เบิ้ลได้ไหม
ได้
โอ้ย ดุมาก อันนี้คือเสื้อปอก
เรื่องออกครับ
โอ้โห เฮ้ยดู เสียงโหดมากเลย สุดยอด ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายอมรับเลย เจ๋งเจ๋ง เอาเก็บเลยพี่เก็บเลยเก็บเลย โอ้โห โคตรแซด เสียงเขาดุจังเลยโอ้โหไม่ธรรมดา ดุจริงครับพี่เขา
ที่เหลือมันก็จะเป็นพวกรถที่ร้านรถแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม เนี่ยอย่าฟังอย่างนี้แหละไอเสียงรอบตัดนี่แหละไอเสียงรอบสูงนี่แหละโคตรเล้าเลย ใครเจอในทริปในอะไรก็ระวังใช่ไหมใช้คำนี้
ระวังด้วยระวังแต่ที่ทริปน้ำไม่อาบนี่ระวังโดนกระเทยแดกนะครับบอก
จริงนะโอ้โห ทำความรู้จักกันคันนี้เอาง่ายๆนะครับ มีคันไหนอยากจะนำเสนอผมสักคันไหมรถแข่งสักคันไหมลอง
นู่นเลยครับนู่นเลยครับ
มันคือรถอะไรคะเนี่ยวิกเตอร์ปะ
เตอร์ ตั้ง
อันนี้ก็สวยนะ
สองคันคันนู้นกำลังอยู่
อ๋ออันนี้เขาทำสีทำอะไร สวัสดีครับอันนี้ก็
ครับผมสวัสดีครับ
ครับทักทายช่างเต๋อใช่ไหมฮะ
เต๋อ
ช่างเต๋อเป็นเจ้าของอู่นี้
ครับผม
อันนี้พา FC ผมเนี่ยมารู้จักกับรถแข่งหน่อยแล้วกันการที่จะเป็นรถแข่งในสนามได้คือหนึ่งเลยคือเรื่องทรงหรือเปล่าเกี่ยวไหม
ใช่ครับต้องจัดทรงจัดช่วงรถด้วยฮะ
จริงเหรอฮะ
ครับผม
มันจะต่างกับรถทิปยังไงบ้างรถแข่งกับรถทิป
มันก็ไม่ต่างกันนะครับรถแข่งกับรถทริปมันขึ้นอยู่กับกติกาครับจะเป็นรถเตี้ยรถเบาอะไรประมาณเนี้ย
อืม อันนี้คือรถอะไรนะกติกาอะไรที่จะเอาไปลง
มันเป็นรถเตี้ยพวก130โล128โลอะไรเงี้ยพี่
อ๋อรวมคนแข่งแล้วรวมนักขี่ด้วยโอเค
ใช่ครับ ใช่ มันเป็นรถทรงเล็กและถังเล็ก
โอ้ยเฉพาะทางยาว ทางยาวที่ว่านี่เท่าไหร่ดีฮะกี่เมตรดี
1,000 เมตรครับ
1,000 เมตรเลยเหรอครับโอ้โห
กิโลนึงพี่
อันนี้ก็สนามบุรีรัมย์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวไล่ทำเก็บงานอยู่พี่
ผมว่าสวยนะอันนี้คือสีที่แบบว่าขัด
ถังดิบๆครับยังไม่ได้ทำสีเลย
ถังขัด อ๋อแล้วกะจะทำไหมฮะ เดี๋ยวว่าอย่างนี้ดีกว่า
ก็คงไม่ทำอะพี่
ผมว่ามันสวยนะ
คงปล่อยดิบๆอย่างนี้ดีกว่า
ครับพี่สวยมากสวยมากสวยมาก อันนี้ไม่ได้เคลือบอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เคลือบครับมันออกวินเทจวินเทจหน่อย
เฮ้ยสวยครับสวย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  สวยมากๆเลย
กางเกงขาวขี่ไม่ได้อะ
ทำไมอะสนิมใช่ไหม
สนิมติด
กางเกงขาวขี่ไม่ได้นี่คือลักษณะลื่นไหลเลยผมจะลองทดสอบอย่างนี้แหละลองมันลื่นไหม
ตามแบบ
ลื่นมากไม่ต้องออกแรงเยอะส่วนใหญ่อะไหล่ก็จะเป็นอะไหล่แท้ๆใช่ไหมฮะสำหรับรถแข่งอย่างนี้ พอจะเปิดเผยแบบลูกสูบนะขนาดเท่าไหร่ครับคันนี้
ก็เป็นลูกเดิมอะครับ
ส่วนใหญ่ต้องเป็นลูกเดิมเหรอฮะ
เป็นลูกเดิม59มิลกติกา
อ๋อกติกา59อันนี้คือรถทางยาว
ครับผมลูกเดิม
อืม
แต่ผม ไปป่าลงกลึงมาหน่อยนึง
อ๋อ นี่คือภายในประมาณนี้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวเย็นเนี่ย
แล้วช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปแข่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ ผมอยากดู
พอดีเพิ่งทำบุญร้านทำบุญอู่อะไรด้วยก็เลย
ครับผม
เคลียร์งานก่อนเลยยังไม่ได้ไปแข่งอะไร
เข้ามาแล้วเข้าตาคันนี้มาก สวยนะสวยสวยส่วนนี้ก็อีกคันหนึ่ง ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เพิ่งจะขึ้นมาใหม่
ผมอยากถามมานานแล้วผมเห็นหลายสำนักที่เขาทำสีกันแบบนี้คือเขาเรียกว่าทำสียังไงฮะไอ้ตัวเนี้ย
เป็น paint airbrush อะครับ
เป็น airbrush ที่ว่าพ่นพ่นพ่นเอา
ใช่ใช่ครับให้ร้านเขาทำลายแบบเราชื่นชอบลายไหนก็ให้เขาทำไปอะไรประมาณนี้
อ๋อ อืม แล้วราคานี่พอจะเปิดได้ไหมคิดว่าเท่าไหร่สมมติว่าคนธรรมดาอย่างผมเนี่ยอยากจะไปทำสีแบบเนี้ยคิดว่าเท่าไหร่ครับ
ทำสีแบบนี้เหรอครับก็เริ่มต้น7-8
ใช่ครับผม
พันถึง10,000 บาทอะไรประมาณเนี้ยครับ
อื
ค่า paint ลายเขาอะไรเงี้ยก็คือมีทำปาดถังด้วยอะไรด้วย
ม อ๋ออ่าฮะ รถธรรมดาเขาก็รับทำใช่ไหมฮะพวกนี้
ครับผม
เฮ้ยสวยครับสวยเพราะว่าคนถามเข้ามาเยอะว่าแนวนี้ อ๋อที่แท้คือการ airbrush นั่นเอง
มีคันนี้เพิ่งจะทำเพิ่งจะขึ้นยังไม่ได้ติดเครื่องอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้ test ใช่ไหมฮะ
เพิ่งจะปั้นขึ้นมา
อืมเสื้อก็เบิก
ใช่ครับเสื้อเบิก
ใช่แล้วปะเสื้อเบิกใหม่ทุกๆอย่างนะฮะ วันนี้แวะมาเที่ยวหาทางพี่เขาแหละเนาะ
ครับ
แล้วก็มาหาช่างเต๋อแป๊บๆหนึ่งก็ร้านอยู่แถวไหนฮะเนี่ยมาละ
สะพานเจษฎาครับเจษฎาบดินทร์
รับแบบว่า service นั่นนี่
รับครับผมทำทุกรุ่นสองจังหวะสี่จังหวะอะไรผมทำหมดครับ
ทุก
ทำยันBM อ่ะ
ประมาณนี้นะฮะ ก็ร้านหาง่ายร้านหาง่ายนะครับ ทำทุกแนวเนาะทั้ง2กับ4จังหวะฝากด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณ พี่เขาด้วยนะเขาด้วยนะฮะ
ครับ
ไว้เจอกันในทริปนะครับ